คดีเสี่ยแป้งทำไมสังคมบูชาหรือว่าเชื่อโจรมากกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะยังมีสัจจะเนี่ยใช่ไหมโอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ผมไม่ได้ถามเองนะพอที่ผมเห็นทนายเดชาเนี่ยแกมาตั้งคำถามแกก็เป็นคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วเป็นอาชีพทนายความนะครับก็คงเห็นการทำงานของตำรวจอัยการมานักต่อนักนะครับและก็คงเห็นโจรมานักต่อนักแล้วทำไม คนถึงบูชาโจรเพราะยังมีสัจจะ อยู่หรือไม่นะเนี่ยทนายเดชาคดีเสี่ยแป้งจอมแฉทำให้สังคมบูชาโจรเชื่อโจรมากกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะโจรเนี่ยยังมีสัจจะมีความซื่อสัตย์จริงไหมครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยคุณผู้ชมคิดว่าจริงหรือไม่จริงหรือมาแล้วแต่คน นะมาแล้วแต่คนแต่แป้งเนี่ยเขาค่อนข้างดูดุดันไม่เกรงใจใครแล้วมันมีเรื่องราวไง มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังชัดเจนนะครับว่าเป็นเขาคนเดียวหรือเปล่าที่โดนสั่งฟ้องคนอื่นเนี่ยรอดหมดโดยเฉพาะอัยการที่เขาตั้งคำถามไปถึงนะครับ เพราะแป้งยังมีสัจจะ แล้วเจ้าหน้าที่รัฐล่ะมีสัจจะหรือไม่มีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ เสี่ยแป้งเขาน่าจะพูดความจริงงานนี้ต้องตามดูให้จบนะครับนี่ระดับ อัยการปรเมศเลยนะครับอัยการชื่อดังเนี่ยนะครับออกมาโพสต์ชัดเจนเลยนะฮะเพราะแม่พี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหมครับกับสิ่งที่ท่านอัยการพูดเนี่ยคิดว่าเสี่ยแป้งเนี่ยพูดจริงหรือว่าพูดโกหกจะสามารถเชื่อแป้งได้หรือไม่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมเนี่ยบอกว่าเสี่ยแป้งแรมโบ้ภาคใต้โอ้โหใช้ว่าแรมโบ้ภาคใต้ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเขาน่าจะพูดความจริงต้องตามดูให้จบคนร้ายตัวจริงคือใครแล้วก็ต้องฟันไม่เลี้ยงเพื่อรักษาขบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะครับคือด้านหนึ่งแป้งเขาก็มีสองสถานะนะครับด้านหนึ่งเนี่ยนะศาลตัดสินลงโทษว่าเขามีความผิดกระทำผิดกฎหมายจริงแล้วก็แหกออกมาจากคุกแหกออกมาจากโรงพยาบาลจริงนะครับแต่ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับระดับอัยการปรเมศบอกว่าเขาน่าจะพูดความจริงเพราะฉะนั้นงานนี้ต้องตามดูให้จบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องฟันกันแบบไม่เลี้ยงนะครับเพื่อเป็นการรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเอาไว้ให้ได้ครับงานนี้ผอ.กินส้วมติดคุกนะครับความหมายว่าผอ.กินส้วมติดคุกเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพจชื่อดังอีกแล้วครับปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนี่เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมครับถ้าชื่นชอบข่าวแบบนี้แชร์ออกไปบอกต่อออกไปนะครับเพื่อเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและถ้าเป็นการทุจริตเงินของโรงเรียนทุจริตเงินของเด็กนักเรียนด้วยเนี่ยนะครับมาดูคดีนี้เป็นอุทาหรณ์ กินส้วมทำไมติดคุก คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาได้เงินบริจาคมา สองแสนห้าหมื่น บาทสร้างห้องน้ำเนี่ยเป็นสิบห้องได้เงินบริจาคมานะจากผู้ใหญ่ใจบุญนี่คนคนที่ชอบใจบุญทั้งหลายเนี่ยนะ ต้องตรวจสอบเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็บอกต่อกันออกไปด้วยนะฮะ ห้าเดือน เอาส้วมบริจาคที่มีอยู่แล้วทำเป็นโครงการส้วมใหม่นะดูนะเบิกงบอีก หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท หลังจากนั้นเพจชื่อดังหมาเฝ้าบ้านเปิดประเด็นแล้วโดนสอบก็อ้างว่าเงินไม่พอติดหนี้ค่าวัสดุก่อสร้างและก็ค่าแรง ทีนี้ก็เข้าข่ายการเบิกเท็จนะครับปปชภาคสามชี้มูลความผิดส่งฟ้องตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตร่วมกันจัดทำเอกสารเท็จขึ้นมาเจตนาเบียดบังทรัพย์ไว้เป็นของตนนะครับ กับผอ.แล้วก็ครูการเงินอีกสองคนสู้คดีตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนมาถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับศาลตัดสินว่าผอ.กินส้วมเนี่ยมีความผิดตามมาตราแปดสิบสาม หนึ่งสี่เจ็ดโทษหนักจริงๆจำคุกตั้งแต่ห้าถึงยี่สิบปีเลยนะครับนะหรือว่าอาจจะจำคุกตลอดชีวิตผอ.คนนี้โดนไปทั้งหมดห้าปีไม่รอลงอาญาและก็ต้องร่วมกันชดใช้เงินคืนเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทกินส้วมขมคอขมใจถูกไล่ออกจากราชการและก็ติดคุกอย่าหาทำโอ้โหเพจชื่อดังเอามาแฉเอาไว้เอามาแจ้งให้ทราบไว้ด้วยนะครับชัดเจนดีจริงๆครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทด้านในมีสิบซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับโดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบขายแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุสามสิบกว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละอ่าเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบุชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบแต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเอง อันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ